สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาชม พระกรุ นะครับ ที่เห็นอยู่นี่ คือ ขุนแผน พลายคู่ พิมพ์หน้ายักษ์นะครับ ขุนแผนพลายคู่หน้ายักษ์ นะครับ ซึ่งเป็นสภาพที่สมบูรณ์ นะครับ ยังไม่ได้ถูกตัดแบ่ง นะครับ ยังไม่ได้ถูกตัดแบ่ง สภาพสมบูรณ์อย่างนี้ เล่นหา ก็ หลาย ครับ หลายเงินอยู่ครับ เพราะว่าเป็นภาพที่สมบูรณ์ พระมีหน้ามีตาคมชัดนะครับ พระมีหน้ามีตาคมชัด ปาก จมูก นะครับ ปากจมูก หูคมนะครับ พระขุนแผนเนี่ย คนโบราณเนี่ยเขาบอกว่าหูคมเป็นใบมีด แขนเป็นกำแพงนะครับ ก็ อย่างที่เรารู้นะครับเนี่ยหูเนี่ยนะครับ ทั้งสององค์เลยนะทั้งคู่เลยนะครับเนี่ย หูเนี่ย คมนะครับ คมเป็นใบมีดเนี่ยเขาเรียกหูคมเป็นใบมีดแขนเป็นกำแพงแขนนี่ก็จะตั้งขึ้นเลยนะครับ ตั้งขึ้นมาจาก เนื้อขึ้นมาเลยนะครับ แขนเป็นกำแพง ซึ่ง เขาได้อุปมาอุปไมยเปรียบเทียบได้ ชัดเจนนะครับ ได้ชัดเจนได้น่ารักได้สมจริงนะครับ วิธีการดูพระขุนแผนเนี่ยก็ต้อง จำพิมพ์แม่นๆนะครับจำพิมพ์แม่นๆ จำพิมพ์แม่นจำเนื้อนะครับ ทั้งพิมพ์ทั้งเนื้อต้องแม่น ทุกชนิดนะครับ พระ นะครับ ต้องจำพิมพ์จำเนื้อแม่นๆ นอกจากนั้นก็ดูวิธีการสร้างกับธรรมชาติ ให้ มีความ คล้องจองกันกับพิมพ์กับเนื้อ นะครับ คล้องจองกันกับพิมพ์กับเนื้อ แล้วก็ ดูเนื้อคำว่าเนื้อก็คือดูมวลสารวัสดุนะครับ ธรรมชาติก็คือพระอย่างพระกุเนี่ยเป็น 400-500 ปีอย่างนี้นะครับ ก็จะต้องดูความแห้ง ความยุบตัวหดตัว ความแน่นของดินสภาพพื้นผิวของกรุแล้วก็ดูอ่านตำราเยอะๆนะครับ ก็จะ เข้าใจนะครับ ก็จะเข้าใจ นะครับ อย่างขุนแผนพิมพ์นี้ที่เรียกว่าพิมพ์หน้ายักษ์นะครับ เรียกพิมพ์หน้ายักษ์ หน้าขององค์พระท่านนะครับ ก็จะ เนี่ยครับก็ดูหน้าทะมึงทึงนะครับ ดูหน้าทะมึงทึงก็คล้ายๆยักษ์นะครับ ใครเคยเห็นยักษ์วัดแจ้งนะยักษ์วัดโพวัดแจ้งก็อย่างเงี้ยครับ ปากกว้างๆตาโปนออกมานะครับ คิ้วออกมาเป็นสันคมนูนนะครับ เนี่ยคิ้วสันคมนูน ปากตาใหญ่นะครับ ก็เรียกพิมพ์หน้ายักษ์นะครับ คนโบราณเขาก็เข้าใจเปรียบเทียบ ขุนแผนพาย พายคู่เส้นนี้จะเดี่ยวนะครับเส้นเนี้ยจะเดี่ยว ถ้าขุนแผนพายเดี่ยวเส้นนี้จะคู่เนี่ยเส้นซุ้มเนี่ยจะคู่นะครับจำง่ายๆอย่างนี้นะครับเวลาไปเจอขุนแผน พายคู่ตัดเดี่ยวนะครับเส้นตัวนี้ก็จะต้องเป็นเส้นเดี่ยว เส้นเดี่ยวอย่างนี้เป็นพายคู่เพราะว่านะครับ แต่ถ้าหากว่าขุนแผนพายเดี่ยว เส้นตรงนี้ต้องเป็น2เส้นนะครับพายเดี่ยวอย่างนี้นะครับ ก็ พายเดี่ยวพายคู่ก็แยกกันง่ายๆอย่างนี้ครับและอย่างก็ดูรอยตัดก็ได้นะครับ อย่างนี้ก็แยกกับหน้ายักษ์ผ่านไปนะครับ ดูหูคมๆนะครับเราดูพระขุนแผนดูหูคมๆนะครับที่เขาบอกว่าหูเป็นใบมีดนะครับ ดูพิมพ์นะครับแขนเป็นกำแพงนะครับแขนเป็นกำแพงแขนส่วนมากแล้ว นะครับก็จะคมลึกนะครับคมลึก ก็ น้องๆพระซุ้มกอเหมือนกันนะครับ คือพระขุนแผนเนี่ย พระขุนแผนพระ นางพญาเนี่ยแขนก็จะคล้ายๆกันนะครับคือพระอย่างพระนางพญาเนี่ย ก็เป็น พระราชมารดาของสมเด็จพระนเรศวร ขุนแผนนี่ก็คือสมเด็จพระนเรศวรเพราะฉะนั้นสร้างห่างกันไม่ถึง100 ปีนะครับอยู่ใน ยุค ของการ ยุคอยุธยานะครับอยุธยาตอนกลางๆนะครับค่อนข้างจะตอนต้นนะครับพ.ศ. 2100 นิดๆนะครับ2120ประมาณกว่าๆผมก็จำพ.ศ. ที่แท้จริงไม่ได้นะครับ ยุคสมเด็จพระนเรศวรนะครับ สร้าง 2,100 กว่าๆนี้แหละนะครับ ก็ เพราะนั้นปีนี้ 2,500 ก็ 400 500 ปีนะครับ เพราะนั้นดิน500 ปีนะครับเวลาเราพิจารณาเนื้อพระนะครับดิน500 ปี นะครับ ดินก็จะต้องมีความแห้งนะครับถ้าพระไม่ได้ใช้มันมากก็ต้องมี เนี่ยครับดิน500 ปี ผมลืมบอกไปนะครับ พระขุนแผนเนี่ยเวลาเขาดูเขาจะดูเขาดูรอยแกลบหลุดนะครับแกลบซึ่งเป็นส่วนผสมอยู่ในเนื้อพระ นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมนะครับแต่ส่วนท่านคงจะรู้แล้วนะครับ นะ จะเป็น สี่เหลี่ยม เล็กๆ ก็เรียกว่า เปลือกนะครับเปลือกแกลบที่ ถูกเผา อยู่ในพระแล้วเสร็จแล้วอายุหลายๆร้อยปีเปลือกแกลบก็หลุดไปเนี่ยครับเนี่ยครับเนี่ยลักษณะนี้ครับเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมนะครับเป็นสี่เหลี่ยมลึกๆคมๆนะครับ จะไม่ใช่ เป็นผิวแกลบครับที่หักเป็นท่อนๆนี่เนี่ยครับนี่ครับเป็นผิวแกลบที่หักเป็นท่อนๆอย่างนี้นะครับ หักเป็นท่อน นี่อย่างเงี้ยนะครับนี่ครับ เนี่ยจะอยู่ตาม ผิวพระนะครับบางทีก็เป็นแกบแผ่นใหญ่นะครับเปลือกแกบแผ่นใหญ่อย่างนี้หักเป็นท่อนๆแล้วนะครับหัก ถูกหักถูกเผาแกบแม่น้ำนะครับแกบที่สมัยก่อนคนเราก็ ปลูกข้าวครับก็เอาแกบมาสุม นะครับมาสุมมาขี้เถ้านะครับมา เพราะนั้นดินเนี่ยดินน่าจะเป็นดินแม่น้ำดินแถวอยุธยาก็ มีเปลือกแกลบนะครับ เนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาดูพระขุนแผนเนี่ยส่วนมากเขาจะดู เปลือกแกลบบางคนก็ว่าเป็นโลงผีโลงผุนะครับ ก็เป็นสี่เหลี่ยมคล้ายๆโลงเหมือนกันนะครับ ก็ บางคนก็เรียกอย่างนั้นนะครับเซียนรุ่นเก่าๆบอกดูโลงผุ ดูโลงผีกัน จริงๆแล้วเป็นรอย แกลบนะครับรอยแกลบที่อยู่ด้านหน้านะครับด้านหน้าจะมีนี่ครับเนี่ยเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับ เป็นเปลือก แกลบแล้วก็ไม่เดี๋ยวนี้ไม่มีแกลบแล้วก็จะเป็นร่อง เป็นรอยหลุดนะของเปลือกแกลบ ผมขยายได้อีกไหม นะครับ เดี๋ยวจะขยายให้ดูนะครับ เนี่ยเนื้อผ้าก็จะเป็นอย่างเงี้ยเนื้อผ้านี้ยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น ฝุ่นอะไรต่างๆเนี่ย ก็จะ พอมี เดี๋ยวนะครับค่อยๆขยับ เมื่อกี้ข้างหลังเยอะ นี่ตรงแขนนี่ครับเนี่ยตรงแขน เนี่ยตรงแขนตรงนี้นะครับเนี่ยตรงแขนเนี่ย เห็นเป็นรูสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นรูสี่เหลี่ยม นี่อย่างนี้ นี่เป็นรูสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับเป็น เปลือกแกลบแต่ว่าไม่ได้เปลือกแกลบทั้งเม็ดข้าวสารถ้าทั้งเม็ดข้าวสารเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับมันก็ต้องเป็น เศษของแกลบนะครับเศษของแกลบ ส่วนด้านข้างก็จะเป็นรอยปาดนะครับด้านข้างเนี่ย อันนี้เป็นรอยที่ฐานนะครับที่ฐานเนี่ยก็จะเป็นรอยปาดนะครับลูดปาด ก็ถ้าพิจารณาดีก็จะเห็นมีเศษแกลบเหมือนกันนะครับมีเศษแกลบเหมือนกัน ต้องพิจารณานะครับ เนี่ยนะครับข้างๆเนี่ยก็จะมีรอยปาด นะครับรอยปาดเนื้อนะครับรอยปาดเนื้อ ร่องรอยวิธีการทำ นะครับ เนี่ยก็จะเห็นเป็นลักษณะนี้นะครับเนี่ย นี้ด้านบนนะครับ รอยปาดนะครับ รอยใส่แกบจะดูด้านหลังจะเห็นเยอะนะก่อนหน่อยนะครับเห็นเยอะหน่อย ครับเนี่ยนะครับเนี่ยสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยสี่เหลี่ยมลึกๆอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย นี่นะครับ อันนี้ชัดเจนนะครับอันนี้ชัดเจน นะครับนี่ก็ด้านหน้า นะครับด้านหน้าก็พิจารณาพิมพ์ทรงให้ดีๆนะครับพิมพ์ทรงให้ชัดเจน นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับเป็นการศึกษาแบ่งปันความรู้ กันนะครับ สวัสดีครับ